สวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกิจกรรมพิเศษพิเศษนะครับที่ Onelink เราเนี่ยมีโอกาสได้เข้าไปมีส่วนร่วมนะครับแล้วก็เราได้ใช้ระบบ Hino Connect นะครับมาช่วยในการดูแล้วก็พิสูจน์กันว่าอุปกรณ์ที่เราจะมาใช้ในการประหยัดน้ำมันในครั้งนี้นะครับเป็นยังไง หลาย ๆ คนคงทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าการประหยัดน้ำมันเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าต้นทุนของการขนส่งเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยครึ่งหนึ่งหรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นต้นทุนของค่าน้ำมันเพราะฉะนั้นเนี่ยหลาย ๆ เทคโนโลยีนะครับก็มาช่วยกันดูกันว่าอันไหนจะช่วยประหยัดน้ำมันกันได้นะครับก็ช่วยกันทำทุก ๆ ทางนะครับรวมถึง Hino Connect เองก็เป็นเครื่องมือหนึ่งในการช่วยในการให้ผู้บริหารเนี่ยหรือว่าผู้ควบคุม fleet รถเนี่ยประหยัดน้ำมันได้นะครับซึ่งวันนี้เราจะเอา Hino Connect เนี่ยมาใช้ในการพิสูจน์ แล้วก็ร่วมมือกับบริษัทยางชั้นนำของโลกเจ้าหนึ่งนะครับว่าจะเป็นใครนะครับแล้วยางเนี่ยมันจะช่วยคุณประหยัดน้ำมันได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ